สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกับผมสุรศรีผาธรรมโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับสวัสดีครับผู้ชมผมมาร์ติน วีลเลอร์ครับผมรับบทเป็นครูจอนนี่ครับผม
จอห์นนี่วอลเกอร์เปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ จอนนี่ธรรมดาครับอาจารย์
ครับ ครูจอนนี่นี่ ทำอะไรในหนังเรื่องนี้
โอ้จริงๆก็ทำหลายเรื่องอยู่ครับแต่ว่า พื้นฐานของบทคือเป็นครูสอนดนตรีเป็นฝรั่ง
อืม
แต่ว่าเราเป็นแล้วก็ออกแนว
อ๋อ
งอกๆจักหน่อยชอบเงินไม่ค่อยชอบดนตรีเท่าไหร่เด้อไม่ค่อยมีอุดมการณ์ดอก
ครับ ครับ
อุดมการณ์50 เงิน50 ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นบท สนุกสนานบทตลกครับ
ครับ
แล้วก็จะมี
แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับพระเอก ฮูกิแล้วก็นางเอกลิวี่ในเรื่องแล้วผู้ใหญ่หำเฉลิมพล มาลาคำในเรื่องมันเกี่ยวข้องกันยังไง
เอาพระเอกนะ นางเอกก่อนก็จริงๆเป็นครูสอนดนตรีให้วงของ
ครับ
พระเอกเนี่ย อย่างกับบักฮูคี
อ๋อ อ๋อ
นะก็ และจริงๆก็ที่มีเรื่องมีราวจริงๆก็คือเป็นคู่อารีกับ ผู้ใหญ่หำเนี่ย
อ๋อทำไมล่ะถึงไม่ชอบเขา
ทีนี้ ก็กวนตีนเนาะ
โอ้
แห้งเลยนะโอ้มากเลยผู้ใหญ่หำคุยเสียกเลย
เออ อืม
สูนแห้งเลย
<laughs> อืม
ใส่แต่ชุดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปใส่ก็ได้ก็ใส่แต่ชุดผู้ใหญ่บ้านก็รำคาญรำคาญเนี่ย
เออ เออ เขาด่าเราเขาด่าว่าไงผู้ใหญ่หำ
โอ้ได้แล้วแล้วก็ว่าฝรั่งที่บ้านเนี่ยฝรั่งบ้านนอกฝรั่งขี้นกแต่
อ๋อ
ผมด่าคืนดิ
อ้าวด่าคืนด้วย
โอ้หลายเรื่องอยู่
แล้วฝรั่งด่าเป็นภาษาอีสานได้เหรอ
โอ้ด่าเป็นหมดเลยเนี่ยนะด่าเต็มๆเลยเนี่ยนะ
ด่าเป็น เออ เออด่าว่าไงบ้างเป็นต้นว่า
ผู้ใหญ่หำคุยเสียก
<laughs> เออ
มาสี่แม่มึงเอ้ยก็มีเด้สี่หดพอมึงน้ำก็มีเด้เลย ผมบ่ยอมเลยนะมันมาดใหญ่โพดเด้กวน
เออ
มักแห้งอยู่หั่น
เออ
บ่เอาเลยบ่เอาเลยนะผู้ใหญ่บ้านก็สร้างนะ
อืม เออแล้วคำด่าพวกนี้เนี่ย คุณมาร์ตินเคยได้ยินได้ฟังมาจากแถวขอนแก่นไหม
ได้ยินตั้งแต่อยู่วันแรกเลยได้แล้วก็อย่าลืมนะมีเมีย
โอ้ มาอยู่อีก
20 กว่าปีก็โดนด่าเรื่อยๆครับเดี๋ยว
โอ้โห
มันก็ฝึกอย่างดีเลยนะ
<laughs> ไงจำ
ทีแรกก็พูดไม่ได้เด้
อ๋อ
นั่งยิ้มอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ผู้ใดด่าขึ้นบักนักเลยครับ
อ๋อ โอ้
ก็เรื่องแล้วนะครับ
คือเมียด่านี่ไม่รู้เรื่องเลยตอนแรก
ยิ้มอย่างเดียวนะยิ้มจนเจ็บเหงือกเลยไม่รู้เขาด่าเนาะ
เออ เออยิ้มอย่างเดียว อ๋อ อ๋อตอนหลังรู้แล้ว
เนี่ยยิ้มจริงก็รู้หมดแล้วรู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว
เลยจำเขามาใช้ อ๋อ
แต่จริงๆมันเรื่องด่ากันอยู่ในนั้นก็โอเคดอก
อืม
ชีวิตจริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นดอก
แล้วกับจ็อบแมนจูเหรอครับจ็อบแมนจูตีสิบเนี่ยเขาไปเล่นเล่นเป็นตัวอะไรครับ
มันก็ออกแนวเดียวกันแนวกวนตีนคือกันเดียวแต่ว่ามัน
อ๋อ
อย่างแวะแยะแวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมันเดี๋ยว
อืม อ๋อ เขาเล่นเป็นตัวอะไรแล้วมิสเตอร์มาร์ตินเล่นเป็นตัวอะไรครับในหนัง I Love You ผู้ใหญ่บ้าน
จริงๆ จริงๆเขาเป็นครูดนตรีคือกันกับผมแต่ว่าคนละค่ายเด้คนละวง
อ๋อ อื
แล้วมันแข่งขันกันเดี๋ยวแต่วงเขาก็ดีดีอยู่ยอมรับเลยวง
อืม
ของนางเอกหรือเปล่าครับ
ของนางเอกวงของนาง
กับนักแสดงใหม่ๆอย่างเช่นพระเอกเฟรมปรัดนี่กับนางเอกวิวีมณิลาเป็นยังไงครับ
โอ้ดีนะอัธยาศัยดีดีเลยแล้วก็คุยกันง่ายอยู่แต่ว่า
อ๋อ อืม
ผมก็จะห่างๆนิดนึงเพราะเป็นคนละรุ่นเนี่ยเป็นคนแก่ๆเนี่ยนะวัยรุ่นก็
อืม
จะออกอีสานแบบไหม
เวลาแสดง เวลาแสดงด้วยกันเห็นแววไหมเห็น
มีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
อันดับแรกอยู่กับความมั่นใจในตัวเองเนี่ย
ครับอืม
วัยรุ่นสมัยนี้ก็เก่งนะ
เออ
ทั้งลาวทั้งไทยทั้งดนตรีร้องเพลงแสดงได้หมดแต่
อืม อืมอืม
ก็น่ายกย่องเนี่ยน่ายกย่องครับ
กับผู้บ่าวไทยบ้านที่มิสเตอร์มาร์ตินเคยแสดงทั้งภาคหนึ่งภาคสองที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ย รู้สึกว่าหนังเรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านนี่มีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
มันก็บางเรื่องก็เหมือนกันบางเรื่องก็ต่างกันอยู่ที่เหมือนกันแน่นอนก็คือ
อ๋อ
สนุกสนาน
ครับ
เป็นนั่งแบบเบาสมอง
ครับ
เน้นความบันเทิงเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วภาษาอีสานเป็นพื้นฐาน
ครับผม
แต่ทางกันนิดนึงคือเรื่องของโรแมนติกมันจะมากกว่าใน I Love You ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
อ๋อ ครับ
แน่นอนเรื่องดนตรีของละสไตล์เนี่ย ของผู้บ่าวไทบ้านดนตรีก็อีสาน
อ๋อ ครับ
คลาสสิกแน่นอนอยู่แล้วอีสานพื้นบ้านแต่ว่าของ I Love You ผู้ใหญ่บ้านก็จะมีหลากหลายสไตล์แล้วแต่แต่ละวงที่ไปแข่งขันกัน
ครับครับครับ
แต่ว่าคล้ายๆกันก็คือเรื่องสนุกสนานเรื่องภาษาอีสานเป็นหลักเรื่องความบันเทิงแต่ไม่แนวคิดนำอยู่เรื่องความรักความเสียใจความเศร้าใจ
ครับ อืม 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 อืม
แล้วก็คิดว่า I love you ผู้ใหญ่บ้านก็สิเน้นที่เรื่องของวัยรุ่นมากกว่าของ
อืม
ผู้บ่าวไทยบ้านครับผู้บ่าวไทยบ้านก็จะเป็น
ครับ
บ้านนอกบ้านนอกแต่ว่า
ใน I Love You ผู้ใหญ่บ้านนี่มิสเตอร์มาร์ตินก็พูดภาษาอีสานใช่ไหมครับ
ครับครับเพราะว่ามันต้องเป็นแบบนั้นครับจะให้เบาไทยก็ไม่ค่อยได้
อ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะ
อืม
อังกฤษก็บ่คล่องแล้วนะแต่ว่าอีสานก็ถือว่าโอเคโดแต่ก็ลักษณะคล้ายๆกัน
อืม มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนี่นานหรือยังครับ
โอ้โดนเธออาจารย์25 ปีพอดีครับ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 
25ปี ก็มามีครอบครัวที่นี่
ครับก็มี เมียหนึ่งลูกสาม
ที่พูดภาษาไทยได้ ถือว่าพูดได้ดีนะเออได้เรียนกับครูบาอาจารย์กับตำรับตำราอะไรไหม
โอ้ไม่ครับอาจารย์เด้อจริงๆอาศัยว่าไปอยู่บ้านนอก
อ๋อ
ซึมซับไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อ
แต่จริงๆภาษาไทยก็ไม่ค่อยถนัดเด้อ
เรียน เรียนโอ้
มันก็อีสานก็โอเคเด้อไปได้เด้อแต่
อ๋ออ๋อถนัดอีสานมากกว่าภาษากลางนะ
ภาษาไทยมัน จะมีไอ้จักหน้อยมันจะ
ครับครับ
เหี่ยแตกจักหน้อยขาอ่อน
ครับ แล้วเราไปอยู่ท่านประกอบอาชีพอะไรครับ
โอ้หลายเรื่องเลยไปอยู่บ้านนอกที่แรกก็เป็นครูภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนั่นน่ะหลังจากนั้นก็เริ่มมีที่มีทางแล้วก็เริ่มเรียนรู้เกษตรเด้อ
ครับ อืม อืม
แล้วก็อยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็นวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็
ตรงนี้ไปซึมซับมาจากไหนเกษตรพอเพียงเนี่ย
อยู่ในหมู่บ้านที่ผมไปอยู่เด้
ครับ
เพราะว่าพอดีผู้ใหญ่บ้านก็เก่งๆนะเขาจะมีศูนย์เรียนรู้
ครับ อ๋อ
และ ช่วงแรกๆจะมีคนต่างชาติไปดูงานเยอะผู้ใหญ่บ้านจะเอิ้นผมมาเป็นล่ามให้เขาแล้วก็เริ่มซึมซับ
ครับ อ๋อ อืมอืม
วิถีชีวิตเริ่มเข้าใจแนวความคิดของเขาแล้วก็
ครับ
เริ่มฝึกทำเกษตรน้ำ
อืม
อยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็นวิทยากรร่วมกับเขาแล้วก็ทุกวันนี้ก็อาศัยเป็นวิทยากรเป็นอาชีพหลักเนี่ย
ครับ แล้วเรื่องหนังนี่ใครมาติดต่อเป็นคนแรก
เออนั่งเรื่องแรกจริงๆกับผู้บ่าวไทยบ้านภาคแรก
ผู้บ่าว อืม
ผู้กำกับมาติดต่อผม
อืม
หลายปีแล้วนะ
คุณบอยอะ
น้องโทนี่บอยก็มาติดต่อมาหาผมอยู่หน้าครับช่วงเกี่ยวเขายังจำได้อยู่
ครับ อืมอืม
ที่แรกเขาบอกว่าจะจ้างให้แสดงหนังแล้วผมก็ที่แรกก็ปฏิเสธอยู่เพราะมันไม่เคยคิดว่าจะทำได้เนาะ
ครับ
แต่เขาอธิบายบทมันก็ง่ายๆเนาะก็คือ
อืม
ถ่ายหน้ากินเหล้าขาว
อืม อืม
ด่าเมียด่าแม่เฒ่าผมเฮ็ดมา 20 ปีแล้วนะมันสบายถนัดอยู่แล้วจ้างเลย
อืม อืม <laughs> อืม ชีวิตจริงอยู่แล้วอืมเออ
เออแล้วก็ลองเบิ่งแล้วก็
เออ
มันก็พอไปได้อยู่พอไปได้อยู่เพราะว่า
อ๋ออ๋อ
จริงๆ ทุกวัน ที่เราเป็นวิทยากรมันก็ต้องเป็นนักแสดงในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะมันต้องแบบ
ใช่
กล้าแสดงออก
อืม
คำเว่าคำพูดแล้วก็ต้องหน้าด้านนิดนึงก็ไม่ต้องไปสนใจว่าคนเรากล้าทำเนี่ยมันก็โอเคเด้อ
อืม อืม แล้วเคยคิดมาก่อนเคยใฝ่ฝันมาก่อนนะครับว่าจะได้เป็นนักแสดงภาพยนตร์
โอ้ไม่มีทางไม่มีทางนะผมก็
ไม่เคยคิดเลย
ทุกวันนี้ก็ยังตกใจกับชีวิตอยู่มันก็แปลกแปลกนะเพราะว่ามัน
อืมอืม
เรื่องหนังเรื่องการแสดงก็แค่ไปเบิ่งในโรงหนังอย่างเดียวเนี่ยไม่คิดว่ามันจะมีโอกาสยิ่งอายุมากเด้มันปกติมันถ้าจะแสดงหนังก็ต้องเป็นวัยรุ่นรูปหล่อจักหน่อยแต่แก่ขนาดนี้มันปกติมันไม่ได้ดอกนะ
ครับ อืม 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 ครับ
แต่ว่าถือว่าโชคดีที่มีโอกาสเล่นหนังกับอาจารย์ด้วยนะ
ครับตอนนี้ก็ถือว่าไหลลื่นแล้วก็ถือว่า
เออก็โอเคทำได้ครับทำได้
ทำได้
คือ
ครับ
มันสนุกสนานนะ
ครับ กับผู้กำกับโป๊ปลีกาผาธรรมผู้กำกับหนังเรื่องไอ้ I Love You ผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงครับ
เออสบายเลยสบายเลยเพราะว่าน้องพกก็
รู้
รู้จักแนวทางดีอยู่แล้วก็ยึดมั่นในแนวความคิดในการทำหนังมันจึงนักแสดงกับแสดงสบายสบายเพราะว่าเรารู้ว่า
ครับ อืม ครับ อืม
น้องพกเข้าใจพื้นฐานแล้วแล้วก็มีความคิดเรื่องหนังมันต้องไปทางใดอารมณ์ก็ต้องเป็นแบบใดก็ค่อนข้างจะง่ายครับค่อนข้างจะง่าย
อืม อืม อืมและในโอกาสต่อๆไปนี่ถ้าหากมีคนมาติดต่อไปแสดงนี่ก็จะรับไหมครับ
ก็คงรับอยู่แต่ว่ามันจริงๆมันถ้าบทมันอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็โอเคเลยแบบสบายสบายไม่ต้องไปซีเรียสนะ
คือต้องดูบทก่อนว่ามันเหมาะสมกับตัวเองไหม
แม่เนี่ยแหละมันจริงๆมันภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้เด้
ครับ
ถ้าภาษาอีสานก็โอเคเด้
อืม
แต่ว่ามันบางครั้งอาจจะสนุกถ้าเราไปรับบทที่อาจจะไม่ตรงกับสเปคของเราเท่าไหร่เพราะมันจะ
อืม
ข้อดีของชีวิตคือเราทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนมันจะท้าทายตัวเอง
ครับ
มันจะทดสอบความสามารถของตัวเองก็จริงๆก็พร้อมที่จะรับบททุกเรื่อง
อืมภาษาอังกฤษนี่ชัวร์เลย
ยกเว้น ยากเด้อสมัยนี้ครับอาจารย์มันบ่ค่อย
<laughs> ไม่ค่อยได้ใช้
<laughs> มันต้องเข้าเกียร์ก่อนจึงจะได้เด้มันไม่ค่อย
อ๋อ อ๋อ
ได้อยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ย
อืม แต่ว่าถนัดภาษาอีสานมากกว่าเป็นเป็นภา
แม่เนี่ยอยู่อีสาน 25 ปีแล้วก็ใช้แต่ภาษาอีสานแม่
เป็นภาษาที่ถนัดที่สุดในชีวิตตอนนี้
คิดว่าเดียวนี่กับแม่นี่ฟังกับฟังเป็นภาษาอีสาน
อืม แล้วสุดท้ายนี้เนี่ย มิสเตอร์มาร์ตินมีอะไรจะฝากกับแฟนภาพยนตร์บ้างครับ
มีครับแต่อันดับแรกก็ขอให้ ไปดูหนังเด้อม่วนคุบเด้อเป็นหนังที่มีคุณภาพครับมีคุณภาพจริงๆครับสนุกน่าดูจริงๆครับ ไม่เสียเวลาไปดูดอกมันสุดยอดเลยผมรับรองได้ครับสนุกแล้วก็มีเรื่องความรักความลึกซึ้งเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ ดีหมดครับแล้วก็มีดนตรีม่วนๆคือกันนะหลากหลายสไตล์ครับเป็นจะดูนะเป็นจะเบิ่งนะรับรองได้
ฝากท่านผู้ชมแล้วมีอะไรจะฝากถึงผู้ใหญ่หำเฉลิมพล มาลาคำซึ่งเป็นคู่อริกันในหนังบ้างครับ
อันนี้ บักอันนี้แน่นอนอยู่แล้วสิฝากไว้เลยแต่เบิ่งกองเลยบักผู้ใหญ่หำบักควยเสียกเนี่ยนะ กูสั่งมึงบักแห้งเด้อตากแดดมึงเอ้ยน่ะ มึงบ่รู้เรื่องดอกใส่แต่ชุดผู้ใหญ่บ้านย่างไปนำทุ่งนาแล้วว่าได้เลี้ยงหดควายก็ยังใส่ชุดผู้ใหญ่บ้านนะมึงบ่รู้เรื่องเด้มาดใหญ่คันแขวเนี่ยกวนตีนบักคักผู้ใหญ่หำเด้เดี๋ยวก็ได้เจอกันฝรั่งบ้านนอกที่จัดการกับมึงเลยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านก็สร้างก็ยังถีบผากได้เด้แขวลุกเลยมึงที่บอกให้เลยเด้ จบเลยบักผู้ใหญ่หำควยเสีย
ปิดหัวใจเพียงเธอคนนี้ I love you.